สามหนึ่ง
อ่าเสร็จจากบ้านแล้วก็มาตีแบดนะครับ ระหว่างที่ยิงกับน้องโอ้โหหยอดครับโอ้โห
สี่หนึ่ง
อ่านะครับครับ
สี่สอง สี่เท่าสี่สาม ห้าห้าสาม
น้องสู้ๆอ้าว
ห้าสี่
ถ่ายทอดสดนะครับ เอ้ย เอาน้องจุดยอดครับผม
ห้าเท่า เฮ้ยหกห้า เจ็ดหกเจ็ดห้าเอ้ยเจ็ดห้า
น้องสู้
โอ้ยเจ็ดหก
ๆหยอด หยอดคืนน้องหลังๆดีมาก
เจ็ดเท่า แปดเจ็ด
ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบ
แปดเจ็ด
โอ้โหลูกนี้ ลูกเสิร์ฟสายฟ้าครับ ออกครับโอ้โห
เก้าเจ็ด
เดินไปขยับเก้าอี้ลูกหน่อยพ่อหัวจะทิ่มแหลม